ถืออยู่ ฮะ เป็นไงจ้า สวัสดีครับพี่น้อง พบพ่อกับหนุ่มบ้านป่าคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้หากินไก่ครับห้วยสะแบกมื้อนี้
นี่แล้วมันก็เสียไปเลย
มา
แต่นั่งแบบนี้มันจะอยู่ในหลุมเลย
มาสองคนครับ
แต่มันเห็นมือมันต้องหาจังหวะเอาเนาะ
อันนี้มาครับ เจ้าถิ่นเพิ่นนี่
แดดส่องจริงๆเนาะ นะครับ
เพิ่นกำลังบอกไม้กันอยู่นี่
นี่นะ
ห้วยสะแบกครับห้วยสะแบกมื้อนี้
หาลุกมัน
ว่าได้ไอ้มาสีเป้าวะ
มาสี่เป้า
มาสีเป้าครับ ผมมากับพานตีมื้อนี้ยังติดตามกันนะครับ
คน สี่เป้าครับคนสี่เป้า จะสูบว่าจ๊ะ เปลี่ยนน้ำอยู่น้ำมันแต่ก็มองนี้นี่แต่แต่ก็น้ำที่เต็มลง ลงกับผู้หลักน้ำไม่ห่อนหนองบ่
ปลาบ่
ครับผมมันอยู่ครับยาย
บ่บ่
นี่แหละเสือ
หาเขียดบ่ครับ
นี่แหละน้ำแถว แต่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 น้ำมันอยู่
นี่นะครับยามแรงเพิ่นก็ลงห้วยลงห้องผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ได้แล้วเขาแล้วน้ำเนาะ
ก็ต้องลงแล้วเดี๋ยวกันนั้นเลย
ครับนี่ละวิธีบ้านเฮาอันนี้หัวหน้าเพิ่นกำลังสีเป้าอยู่ <laughs> พ่นสีเป้า ครับผมนี่เป็นห้วยห้วยสะแบกเด้อครับพุ่นละไหลมาแต่เขื่อนหนองแคนทั้ง
ปลา
ทั้งไสกว่า
จะสูตรไปขึ้นมา
ตาโอนมาแต่น้ำอ่างพุ่นนะปลาโด
พุ่นละทั้งอำเภอเลิงพุ่นละไหลมาแต่อำเภอเลิงพุ่นนี่เขื่อนห้วยสะแบกพุ่นนี่
โดซุ่มเนาะ ต้องพี่กายไอ้ไอ้มาขึ้นต้นนี่เฝ้านี่นี่พี่น้ำอยู่พี่เลย เขาเบิ่งปีเขาเขาเห็ด พี่กายน้ำเต็มเหลือบคุณเนาะเห็นเห็นบ่เหลือบเทิง อันชลประทานมันมาเต็งออกเป็นไงนะ
กำลังหาไม้ครับพี่น้องเอ้ย ห้วย
มากจากเขาขึ้นนี่เนาะ
ห้วยใหญ่ครับผม
คนมักขึ้นต้น
แต่ว่าน้ำบกคักมาปีนี้ขนาดบ่ทันฮอดฤดูแล้ง
ส่วนมากมันขึ้นน้ำ ตื้นๆนะปลา
แส
ผู้ผู้มักขึ้นขึ้นก็บ่มงซี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่นอยู่
นี่ปีนั้นนี่นี่นี่มองง่ายขึ้นปีกายปีนี้คือหกแต่ปีหน้ามันหลายเนาะ ปลาโดปีกายนะปลาโดมีเบิดแถวนี้ขึ้นไปมาแถวนี้มีปลาโดเด้
แม่นบ่ไอ้
แต่ว่าปีนี้น้ำมันหน่อยแล้วบ่ฮู้มันไปอยู่ไสเลย
โอ้มีหอนบักให้พี่น้องเสียแต่บ่มันเป็นหมากเงินนี่
แต่ว่าวังวังมันเลือกหันสิย่างไกลอีกโค้งไปอ้อมไปหัน
หนุ่มบ้านป่าสิขึ้นบักให้บ่
นี่มัน มันอยู่ช่วงนั้นวังเลิก
ครับ
เลิกที่สุดสำหรับตอนนี้คือถ้ามันมูตัวยางไปหอดเด้อฟังตรงขามมันสิเป็นเตาถ่าน นั่นละวังนั่นละยังเลือกอยู่
ครับ
เราก็จะเอาใส่ฝาไว้คือเบิ่งดู
โอ้น้ำคืออันนี้ มีแขอยู่บ่ไอ้นี่
บ่บ่
บ่มีบ่ เจ้าบ้านเพิ่นว่าบ่มีแขเด้อพี่น้องไปไปหนุ่มบ้านป่าสิพาขึ้นกงไม้นั่นล่ะอ้ายเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเวียกเนาะ
นั่นละช่วงเช้าสิประมาณนี้แหละเนาะแถวนี้แหละไปบายมาจะยับลงไปทางใต้ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวไปช่วงไป
เอาเอาสิมานบ่มื้อนี้ครับจึงติดตามกันไปปืนกระลางไม้พี่น้องมื้อนี้สิแปะโป้งบ่
แต่ว่าหมองไอ้บอกที่แรกๆมองจอดนะเขาจอยิ่งสองโตแล้วล่ะ
มือกับมือสุดไหมมื้อนี้
ไอ้ยิ่งมันบ่ทันถ้าตั้งเยอะอย่าเปิด
ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้ขึ้นมาทั้งกกใหม่เนาะครับเนาะ อันนี่ละได้ว่างนี่ละ เพราะว่ายางเลาะหามันก็สิสวยกว่าครับผมอันนี้เป็นห้วยสะแบกเนาะครับ ต่อกันกับห้วยที่หนุ่มบ้านป่ามาก็เฮียหนุ่มสุดก่อนนั่นล่ะอันนี้มาห้วยใหญ่เนาะบ่แม่นมาห้องเนาะครับเนาะ ถ้าบ่คือก็จังสิขึ้นไปเทิงครับเพราะว่าอยู่นี่เป็นห้วยใหญ่ครับผม พุ่นละสภาพไม้ก็ได้ นี่ละหนุ่มบ้านป่าก็ได้มานั่งอยู่ต้นต้นไข่ครับผม อันหมุนมาได้พี่น้องเหมือนพุ่นเด้ หมุนก็ไผ่มาครับผมหมุนมาแต่พุ่นละพุ่นพามาพามาพามาก็เลยได้มานั่งอยู่ไปนี่แหละครับผม นี่ล่ะ หมุนก็ไผ่มา เบิ่งพี่น้องสิมานบ่มื้อนี้ อันนั้นก็แม่นอีหยังเขาเจ้าใส่อีหยังแห้วข้อมาบ่ผู้ใดหูก็บอกกันได้เด้อครับมันใส่ยุงสิใส่เห็นบ่ อ่ะจังรุ่นไปนำกันพี่น้อง โอ้ย คืออยู่บ่น้อพี่น้องคือจะลอยลงแบบนั้นบาดนี้ ฮะ เห็นบ่ครับงานนี่ โอ้ยจังไดวะจังลงดอกคือบ่อยู่ดอกป่าบ่พี่น้องน้องขึ้นอยู่เงาเนาะเงางาใหม่เนาะ ป่าอยู่บ่แม่นป่าอยู่พี่น้อง นี่ล่ะอยู่ใต้ค้อนเนาะครับนั่นน่ะปอดน้ำเนาะ โอ้ยลงล่ะป่าอีหลีแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอก อยู่ซื่อเงาครับผมเงาเงาเงางาใหม่ผ่าลงมาเนาะ สลาดขึ้นแห้งเว้ย ลงแล้วครับพี่น้องสิขึ้นอีกบ่ มาครับพี่น้อง อีกไม้หนึ่งครับผม อยู่ว่างมองหันมองตะอิดนุ่มบ้านป้าไปขึ้นมีแต่ปลาคอหน่อยครับขึ้นอยู่เบิดมือเลยก็เลยมาครับผมก็มัน เห็นปลาใหญ่อยู่เฝ้าเอาเพิ่งก็บ่ขึ้นก็มันแดดมาเบิดแล้วเนาะครับนะ น้องเขาว่าเห็นปลาสูตรสามตัวว่าสันมันอยู่เลิกว่าสันปืนผาวันแม่ละโลว่าสัน นุ่มบ้านป้าที่นั่งผ้าพี่น้องจอบเบิ้งอยู่นี่ละ ผันเป็นแปลนอยู่ผันเทือมันมาลอยขึ้นอยู่น้ำปลายไผ่ย้อนนี่เนาะครับเนาะจึงติดตามกันไปเบิ่งครับสิมานบ่มานี่ ตะเว้นบายแล้วถ้าบ่คือจังสิพาขึ้นไปไหมเคยไปกับเฮียนุ่มพุ่นละอยู่เทิงพุ่นละ เตี้ยพ่ออยู่บ่ ป้าป้าขึ้นไปเทิงป้า ครับเบิ่งสภาพไม้นี่ให้น้องเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะเป็นเกาะกลางครับผม ครับเป็นตะคืนเป็นตะขืนห้วยใหญ่เนาะครับ ก็กลางกำลังยางมาอยู่นี่ ครับผม ครับ สภาพไม้แดดหลังเป็นเกาะกลางครับพูน บ่พ่อบ่
พ่อจะพ่อหน่อย
ขึ้นไปเทิงมันแดดมันมันอันพุ่นปะ เทือมันหมันอยู่เทิงปะ
พ่อเป็นพ่อหน่อยสามสี่ตัว
นุ่มบ้านป่านั่งอยู่บ้างนั่นกับอันนั้นอยู่ครับพ่ออยู่แต่ว่ามันผ่านแดดมาก่อนเนาะ แดดมันอันมาก่อนมันเลยขึ้นก็เลยสบายพานอวยขึ้นไปเทิงครับยังติดตามกันเบิ่งครับ สำหรับไม้ห้วยสะแบกเข้ามานี่สิมันบ่
ไม้งามดี
โอ้
จักหน่อยแดดแย่มากเลยกันเลย
ป้าป้าอวยขึ้นไปเทิง
ไป
เดี๋ยวมารถเด้อกูย่างไปทานละ
เออ
ป้าป้า
ไป
ถืออยู่ครับพี่น้องเห็นเนาะอยู่ตื่นๆนุ่มบานปลาที่ลงไปเอา มาเป็นถืออยู่ตื่นๆเหมือนยางมาพอเด้สัมพุก็รุดออกว่าสัมพุ ไปสิมันบ่พี่น้องตัวนี้ เฮ้ยนะ ข้าวอยู่ข้าวอยู่ก็ยังอยู่ตื่นนี่อ๋อ ก็ยังตื่นตื่นเหมือนยางมาพอ โอ้ โอ้ ห่วยคือเป็นซาดลงแนวเนี่ยละบัน เอ้า เป็นซาดลงทีละบัน คือข้าวอยู่ แต่ว่าน้ำเป็นซาดลงสิแม่ ยังอยู่ซื้อนี่ได้ล่ะ โอ้ยสิหากินแตะบ่หมานแท้เนาะ ก็ยังยางมาอยู่ไกลเห็นหัวมาใส่อย่างดี คือบ่นอบัดนี้นอ ประมาณเนี่ยมาหนียามได้ก็ได้ ซื้อหนีไงล่ะ โอ้ยน้ำมันข่อยลงนะ โอ้ย จังไดเนาะบัดเนาะ มวย เตี้ย ฮะ ฮะ ย่างมาพ่อเอา บัวบัวยางเอาพ่อ โอ้ยมาบอกหมานเถอะเนาะ เอาต้นนี่ลองบ้างพี่น้องบ่ายสองอะเดียวนี่ เชื่อว่า หมานเนาะ อ้าวขึ้นจังไหนละบ้าน อ้าว เอาเด้อปูไอ้ท่านลูกท่านหลานไปกินได้ไหมยังเห็นได้ยามมาบ้านโคกกลางอีกได้ไหมยัง มายามไหนไม่ได้ประมาณ โอ้ย มาเอาอยู่ต่ำๆนี่แหละ อ๋อมาเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ขึ้นต้นเสียวนี่แล้วนมบ้านป้ากระไรตะเว้นใบสองครึ่งล่ะ สิมานบ่มื้อนี่ ยิงปืนสองโป่งก็ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผมซ้ำขวดเอ็มร้อยล่ะก็บ่ทันหมานจักตัว เมื่อหันก็อยู่ตื่นตื่นย่างมาพองุ่มบ่พอซ้ำมันเป็นซ่านลงนะครับมันข่อยลงเนาะ แต่ผันยะกล่องบ่ฮู้ว่ามันสิถือกบ่ถือกนะแต่ว่าลงไปก็คือยังไกลๆนึง เอาจึงเบิ่งรุ่นไปนำกันครับผมนี่ล่ะหาอยากหากิน ถือบ่น้อบัดน้อ อยู่ตื่นตื่นนึงได้ละมื้อหันนี่ คือว่าปีนทองปีนหยัง อยู่ตื่นตื่นนึงได้ละครับพี่น้องก็อนุบาลปลายิ่ง แต่มันบ่พีกเนาะบ่ฮู้ว่าน้ำมันใสมันสิอยู่เลิกบ่ มันปอดน้ำดอกเห็นมันโจก็เลยทื่นโลดซะ ฮะจึงลงไปเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดูล่ะพี่น้องตัวบ่ใหญ่ดอกประมาณนี้ล่ะครับผมนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ ซ้ำ ของหนุ่มบ้านป้ายล่ะ ซ้ำประคอนุ่มบ้านป้ายล่ะห่วยเด็ดผู้ใดนี่ อ้าวน้ำเป็นซ่านนี่ได้บ้าน โอ้เอาเร็วโอ้ย เอ้าบ่ถืออีหลีติ บ่ถืออีหลี เอ้า มันตัวน้อยหลายจนบ่ถือ โอ้ย ครับพี่น้อง เอา ใส่ปนปนกับปนโพด เอาเร็วบ่ถือ คำเป็นโลกเอาไว้ก็เป็นจังซี่ล่ะครับผมบ่ถือเนาะ มันมันมันตกใจเนาะผู้ลางคนก็ว่าอันนั้นเด้ บ่ถือคือได้มันพันว่านี่มันเสด็จครับผมมันตัวน้อยแรงอัดอากาศแรงหยังมันก็เลยแต่ว่าเกตกระแตกไปยังไปเบิ่งตัวใหม่พี่น้องสามโป่งมันตัวใดตัวเดียวนี่ล่ะนุ่มบ้านป้ากระได โอ้ย ฮะเป็นไหนจ้า <laughs> เอ๊ะเป็นไหนเป็นไหน
คือมีดิ่มทิ่มอยู่
ฮะ
คอหน่อยโอ้บ่ถือ
มาถือกบ่
โอ้
มาถือกติ มันมันยางมันเป็นอะไรมันพ่อบ่
มันพอเนี่ย
ยางใจเอาละเอาเลยครับพี่น้องมาถือกซ้ำปืนสมวกกระได
บ่มัน
รอบคำมันสิเบิดมวยแล้วบ่
เบิดมวยแล้ว
ไปสิพาไปขึ้นต้นพี่
ตัวบ่ใหญ่หรอกทำกันนั่นน่ะ
<laughs> ใส่พ่นบ่ มาครับพี่น้องลองเบิ่งอีกยังไหมครับ ตอนนี้กำลังสิบ่ายสามครับประมาณบ่ายสองสี่สิบครับผม โอ้ยสิมานอีกบ่เนาะมากวงมากไกลนี่ก็มีแต่บ่มานโหลด เถื่อเพิ่นปลาคอใหญ่มาลบเศร้าห่มจังสิครับผมน้ำเฟื่อยไฟเนาะ แต่เว้นใบสี่สบายสี่ใบสามแล้วครับ นี่ละขึ้นต้นกับเหลืองต้นนี่ก็เคยขึ้นอยู่ครับพี่น้อง จังว่ารุ่นครับเถื่อปลาคอใหญ่เพิ่นมาเกยตื่นย่ามค่ำๆแดดอ่อนๆจังสิ สภาพไม้ก็ได้ อืม โอ้ยมันนี่ก็คือสิบ่คือดอกครับพี่น้อง ไปเสียเวลาน้ำห้วยยุงไต่ครับห้วยใหญ่ห้วยสะแบกเนาะถ้าบ่ไปก็คือสิ ก็คือสิบ่หูจักนะครับก็เลยไปให้มาแล้วไปน่ะไม้เป็นตะขึ้นอยู่ครับยุงไต่แต่กงไม้นั่งบ่มีครับมันกงย่างกงหยังหลายเนาะ นุ่มบ้านป่าก็คือสิเบิดเมื่อยล่ะพี่น้องขึ้นกงไม้แล้วก็อิดครับผม ขึ้นกงไม้แล้วก็อิดมานั่งจอบอยู่น้ำพุ่มแนวสิก็อิดครับพี่น้อง คือสิเบิดมวยละมื้อนี้ ตกโศกหยังเนาะ ตกโศกเล็กบองเล็กแวงบ่หรือตกโศกกลับมาจำประแดกอยู่เฮือนบ่
ก่อยก่อยย่างมาหลาย
ก่อยก่อยย่างมาได้บ่ย่างจนปวดขากันทั้งพุ่นเป็นไอ้ผ่านเตี้ย โอ้ยอวยอวยเฮา มากวงมาไกล ขามจักเท่าไรห่วยมา สิละครับพี่น้องหาอยากหากินเนาะ โอ้ยเดี๋ยวยิงปืนสามโป่งก็ได้ประคอหน่อยตัวเดียวนมบ้านป้าก็ได้ สิพากันอวยเมื่อละครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้เอาลูกกดมา เอาอีแก็บมาคือสิฟ้าวเมื่ออย่างเดียวครับบ่ได้จอบหนูบ่ได้จอบนกจอบหยังมานำทางเนาะครับผม ไปพี่น้องไปจังสิละหาอยากหากิน มือหมานมือบ่บ่บ่หมานส่วนมากก็สิบ่หมานพุ่นละหลายยิ่งปลาเนาะ ไปครับคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้
ได้ยังยาม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ